ชาร่าบราฉลอง Happy Birthday 4 ปีแล้วค่ะ พิเศษสุดๆไปเลยค่ะ รับคูปองส่วนลดเพิ่มอีก 400 บาท ใส่สวยใส่ทนใส่สบายสุขภาพดี ผ่อนจ่ายได้อีกด้วย คุ้มสุดๆ
คุ้มสุดสุด
ชาร่าบราชุดชั้นในสุขภาพที่จะทำให้ทุกคนติดใจจนต้องสั่งซ้ำค่ะ
ชาร่าบราก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 อย่างยิ่งใหญ่ จัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิม มาพร้อมโปรโมชั่นประจำสัปดาห์สุดพิเศษ
วันนี้แหม่มมีโปรประจำสัปดาห์มาฝากทุกๆคนด้วยค่ะ เฉพาะวันที่ 21 ถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ ซื้อ 2 แถม 2 พิเศษสุดๆค่ะ รับคูปองส่วนลดเพิ่ม 400 บาท จาก 5,980 บาท เหลือเพียง 2,590 บาท รับไป 4 ตัวเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อนะคะ 1577 หรือ Line @charabra ภาษาอังกฤษนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ มีผ่อนจ่าย 3 เดือนด้วยนะคะ ใส่สวยใส่ทนใส่สบายสุขภาพดี ผ่อนจ่ายได้อีกด้วย คุ้มสุดๆ รีบๆกันหน่อยนะคะ 21-24 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะ
โทรเลย 1577 หรือ Line @charabra